สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับร้านตาเบิ้ลบิ๊กสกูตเตอร์นะครับ วันนี้ผมมีรถ ที่หายากอีกหนึ่งรุ่นมานำเสนอกันนะครับ ที่เห็นตรงหน้าก็คือเป็นตัว Vespa GTV สองห้าศูนย์ ไอ อี นะครับ ตัวนี้อิตาลีครับ อิตาลีแท้ ที่บอกว่าอิตาลีแท้เนี่ยเพราะอะไร คือ Vespa เนี่ยจริงๆมันก็เป็นแบรนด์ของอิตาลีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสายพานการผลิตเนี่ย เดี๋ยวนี้ประกอบหลายที่มากนะครับ ที่หลักๆที่เห็น ใกล้เราก็คือเวียดนามนั่นเองนะครับ คันนี้เป็นรถ ประกอบอิตาลีนำเข้ามาทั้งคันนะครับ ต้องย้ำแบบนี้นะว่านำเข้ามาทั้งคันโดยบริษัท Vespa Thailand นะครับ ซึ่งตอนที่นำเข้ามาทั้งคันเนี่ย ราคาค่าตัวของเจ้าตัว ตะเกียงล่าง เขาเรียกตะเกียงล่างนะ เพราะว่า <laughs> นี่ไฟหน้าเขาเอกลักษณ์เลยอยู่ที่บังโคลน ผมว่ามันมันเจ๋งนะ มันสวยกว่าตัวไฟบนนะครับ ตัว จี ที วี มันสวยกว่า จี ที เอส นี่ความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ เพราะว่าเบาะเขาเนี่ยจะเป็นเบาะแยกด้วยนะครับ เป็นเบาะทรงใบบัวแบบคลาสสิกวินเทจสุดๆ มาพร้อมกับหนังแท้ นี่หุ้มหนังแท้มาให้เลยนะครับ นี่เป็นโลโก้เวสป้ามาเลยปักมาให้เลยนะครับ เป็นเบาะแยกนะครับ ก็ให้ความคลาสสิก เข้าไปอีกนะครับ ตัว จี ที วี สองห้าศูนย์ ไอ อี เนี่ยเป็นโมเดลที่อ่า เป็นพิเศษแล้วกันนะครับ คือประกอบขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองวาระครบรอบ หกสิบ ปีของ Vespa นะครับ คันนี้รถปี สองพันสิบ นะครับ ก็บอกว่า อาอายุก็ สิบสี่ ปีแล้วนะครับ ราคารถใหม่ตอนนั้นเนี่ย สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ต้องบอกว่า ในประเทศไทยเนี่ยมีนับคันได้นะ ผมว่ามีหลักมีหลักสิบแล้วกัน ต้องบอกว่ามีมีแค่หลักสิบนะ ไม่น่า ตัวอิตาลีตัว จี ที วี สองห้าศูนย์ ไอ อี นะ ผมว่าในประเทศไทยไม่ถึงร้อย น่าจะเป็นหลักสิบนะครับ ก็คันนี้รถสวยนะครับ เป็นสีเขียว แล้วก็วิ่งน้อยมาก ต้องบอกว่ารถ สิบสี่ ปีเก็บสภาพได้แบบนี้เนี่ย ต้องบอกว่า หายากนะ ผมให้ดูว่าสีเนี่ยเต็มร้อยเลยนะ สีสวยมากนะครับ นี่โคมไฟหน้าใสๆ รถต้องบอกว่าเดิมนะครับ เดิมๆเลยนะครับ จะมีก็มีสติกเกอร์ติดแค่นั้น <laughs> แต่รถต้องบอกว่ารถเดิมเลยแล้วกันนะครับ มีตัวแผ่นพื้นมาให้นะครับ ของเดิมเขาปิดไว้อยู่แล้วแหละ ปิดไว้เพื่อให้มัน ไม่เลอะเทอะ แล้วก็สีไม่ถลอกเนาะ แล้วมันก็เดิมๆนะครับ คันนี้มีทำสีล้อเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ เพราะว่า ไม่งั้นมันเป็นขี้กากอะรถมันสิบกว่าปีเนาะ มันก็เลยต้องอ่าทำสีล้อใหม่เป็นสีเขียวเดียวกับตัวรถนั่นเองนะครับ อันนี้ตัว ตะแกรงท้ายก็ยัง เดิมมันยังอยู่ครบอยู่นะครับ ไฟท้ายไฟเลี้ยวเนี่ยทุกอย่างสมบูรณ์สวยงามนะครับ สวยงามเพราะว่า รถจอดในร่มบอกให้เลยคันนี้รถจอดในร่ม ดูมาตราวัดแล้วกัน อย่างใหม่อ่ะ สามพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลใหม่แท้ๆตัวนาฬิกา onboard เนี่ยยังใช้งานได้อยู่เลยส่วนใหญ่จะเจอเนี่ยคือตัวเลขไม่ขึ้นแล้วหรือไม่ก็ตรงนี้ไหม้ไปแล้ว นะครับอันนี้ต้องบอกว่า เนี่ยเรือนไม้ยังใสๆอยู่เลยนะเนี่ย ใสกิ๊บอ่ะไม่มีแตกลายของไม่มีร้าวไม่มีแตกลายของตัวเนื้อพลาสติกเลยนะครับตัวปุ่มสวิตช์ต่างๆเนี่ยก็ยัง เห็นชัดเจนอยู่นะครับนี่ เห็นชัดเจนหมดหมดนะครับแล้วก็ เราไฟส่องสว่างทุกอย่างสมบูรณ์เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กัน นี่เครื่องยนต์ติดดีนะครับเดินนิ่งแล้วก็ทำสวิตช์ตัดไฟหน้าอยู่ตรงนี้นะครับนี่ สวิตช์ตัดไฟหน้าเพราะว่า ตัวนี้มันไม่มีเดิมๆมาจะไม่มีสวิตช์ตัดไฟหน้านะมันก็จะติดตลอดที่เราสตาร์ทแต่อันนี้ก็เจ้าของเก่าเขาทำมานะครับนี่ ไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับ ไฟขอทางรุ่นนี้ยังไม่มี <laughs> อันนี้ก็เป็นช่องเก็บของด้านหน้านะครับช่องเก็บเครื่องมือใส่ของได้นิดหน่อยนะครับใต้เบาะรุ่นนี้ก็เป็นไฟฟ้าเปิดแบบนี้นะครับเปิดทั้งอันเลย นะครับชุดผ้าคลุมเบาะยังอยู่ครบสติกเกอร์เดิมอยู่ครบ นะครับตรงนี้ก็มีการทำสีนะ เดิมมันน่าจะเป็นสีดำแล้วก็พ่นเป็นสีเขียวเดิมสีเขียวแบบสีเขียวรถนะครับเพื่อความสวยงามของเขาอะนะครับ ข้างในโคตรสะอาดอ่ะเนี่ยพลาสติกเนี่ยแทบจะไม่มีการวางของเลยนะเพราะว่ามันไม่มีริ้วรอยเลยอ่ะภาษีเต็มนะครับไม่ขาดนะครับนี่เครื่องมือเขานะอย่างเงี้ยแอบติงเวสป้าหน่อย ถุงเครื่องมือเนี่ย ควรจะทำมาดีกว่านี้นะหรือว่า ยุโรปก็ชอบอะไรดิบๆแบบนี้ <laughs> ถุงเครื่องมืออย่างกับซอง ถ้าละไม้คล้ายคลึงก็เหมือนกับถุงขยะสีดำบ้านเรานะประมาณนี้แต่มันหนากว่า อันนี้ก็เป็นถุงเครื่องมืออะไร original ของเขานะ อันนี้รถแพงขนาดนี้ควรจะให้มาดีกว่านี้นะ มีเครื่องยนต์นะครับ นี่สตาร์ทอยู่นะทุกอย่างเดินดีนะครับเดินนิ่งเงียบ สีสวยครับคันนี้สีเต็มร้อยนะครับ อันนี้ดังนี่ดังป้ายทะเบียนนะ เงียบละ ดังป้ายทะเบียนทะเบียนผมให้เลขนี้เลยนะครับไม่สลับออกนะสลวหกเก้าเลขนี้คุณไปแยกขายก็ได้แล้วนะหมื่นกว่าบาทเพราะฉะนั้นคันนี้เดี๋ยวรอราคาท้ายคลิปนะครับคุ้มแน่นอนยางใหม่ๆนะครับยางใหม่ๆสวยๆเลยเนี่ยจิกลงไปนี่ยังนุ่มอยู่เลยนะครับท่อเสียสวยงามนะครับเงาวับเห็นหน้าผมชัดเจน ท่อยังดำเงาอยู่นะครับนี่ นะครับขาตั้งข้างขาตั้งคู่ใหม่อยู่เลยนะครับ นี่พักเท้าคนซ้อนนะครับซ่อนอยู่ตรงนี้ เรียบร้อยนะครับพื้นอยู่นี่ นี่ปิดเอาไว้นะครับสวยงาม เนี่ยคิ้วพวกนี้สวยหมดเลยนะครับ คิ้วพวกนี้สวยหมดเลยนะครับแสดงถึงว่ารถไม่มีแม้กระทั่งการล้มแปะนะ เพราะว่าคิ้วทุกอย่างยังสวยงามหมดนะครับนี่ ไฟด้านหน้า นี่ สีล้อที่ทำใหม่นะครับ ยางยังใหม่อยู่ ยางสวยๆเลย Bridgestone ด้วย ให้ยางมาดีเลยนะครับ อันนี้ไฟหรี่นะ คือถ้าเกิดจะให้สวยมันก็ไปเปลี่ยน แอล อี ดี ได้นะ แต่ผมว่า ตัว Vespa ตัว จี ที วี เนี่ย ตะเกียงล่างเนี่ย ผมว่าไฟสีส้มมันดูคลาสสิก พอมันเป็นสีขาวแล้วมันอาจจะโอเคนะ มันอาจจะดูสวยทันสมัยมากขึ้น แต่ว่ามันไม่มีความคลาสสิกของเขา นะครับ อันนี้ผมว่ามันคลาสสิกมากเลยเนี่ย ไฟเลี้ยว นะครับ ด้านข้างนี่ สวยๆ ทั้งซ้ายทั้งขวาสีนี่โคตรเงาอ่ะ จะไม่เงาได้ไง ผมใช้แม็กไฟเคลือบ ตัวชิลด้านหน้ายังสวยใสอยู่นะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าว โอ้ ประมาณนี้นะ กระจกมองข้างเดิมๆนะครับ จะมีตัวนี่บอกอยู่ แล้วก็มาดูเอกสารกันนะครับ กุญแจสำรองมีครบนะครับนี่ แล้วก็รถเจ้าของเดียวมือเดียวในเล่มเลยนะครับ นี่ลำดับที่หนึ่ง รถรุ่นปีคศสองพันสิบนะครับ ทะเบียนนี้ตั้งแต่กำเนิดแล้วก็ให้อันนี้ไปด้วย จดทะเบียนเมื่ออ่ายี่สิบเจ็ดธันวาสองห้าห้าสามนะครับ เล่มไม่มีชำรุดสูญหาย เอกสารชุดโอนครบ กุญแจสำรองมีให้นะครับ สำหรับคันนี้เนี่ยผมนะครับ เปิดขายอยู่ที่ พร้อมทะเบียนเลยนะ พร้อมเลขหนึ่งหกเก้าเลยนะ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ต้องบอกว่าคนที่สายเวสป้าที่สะสมเนี่ย ผมว่า ตัวนี้น่าเก็บมากกว่าตัว จี ที วี รุ่นใหม่นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตดับเครื่อง ต้องบอกว่า ไอ้รุ่นนี้สมัยก่อนเนี่ย สามแสนกว่า มือสองเนี่ยขายกันเนี่ยสองแสนกว่า ขายได้อยู่เรื่อยๆนะ สุดท้ายเวสป้าก็มาทำการ reproduct จริงๆแล้วมัน พอ reproduct ใหม่ปุ๊บเนี่ยทำให้ คนที่เขาเก็บเวสป้าเนี่ยเขาก็นอยเหมือนกันนะ <laughs> ว่าไหนคุณบอกว่ามันเป็น limited edition อะไรอย่างเงี้ย แล้วอยู่ดีก็เป็นการ reproduct ทำขึ้นมาเป็นตัวอ่า จี ที วี สามร้อย นั่นเองนะครับ ที่เป็นเครื่อง เอช พี อี คราวนี้ตัวนี้ราคาเนี่ยตอนจาก สองแสน กว่าเนี่ยมันก็เลยหล่นลงมาครับ หล่นมาอยู่ที่ประมาณ สองแสน สองแสน กลางถึง สองแสน ปลายนะ บางคันเนี่ยผมก็ยังเห็นขายอยู่ สองแสน กว่านะ แต่คันนี้ผมบอกให้เลยนะ แสนหกเก้านี่โคตรถูกนะ คุณตัดทะเบียนไปเนี่ย ทะเบียนหกเก้าเนี่ย คุณเอาไปแยกขายได้ หมื่นห้าพัน อยู่แล้วเลขนี้นะครับ เท่ากับราคารถเนี่ย เหลือแค่ แสนสี่ แสนสี่กว่าเท่านั้นเอง โคตรคุ้มนะ กับรถเลขไมล์แค่ สามพันสี่ร้อย กว่ากิโลแท้ๆเนี่ย แล้วก็รถสภาพดีนะครับ ผมว่าคนที่เล็กรักเวสป้าเนี่ยซื้อไปเก็บได้นะครับสำหรับตัว Vespa จี ที วี สองห้าศูนย์ ไอ อี คันนี้นะครับ ก็ถ้าสนใจไงก็ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับสำหรับ คันนี้นะครับผมว่ามันอยู่ไม่นานนะครับอยู่ไม่นานแน่เพราะว่ามันหนึ่งคือมันเป็นรถที่หายากแล้วก็ตัวสองห้าศูนย์อิตาลีเนี่ย เป็นรถที่หายากเข้าไปอีกเพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยมันมีแค่หลักสิบนะครับไม่ถึงหลักร้อยนะเขาเรียกว่าหลักสิบคันนะครับ แล้วก็เดิมๆคันนี้ใครได้ clean นะได้เดิมๆรถไม่มีการแต่งเครื่องยนต์ไม่มีการ modify ชุดข้างท่อเสียเดิมจากโรงงานทุกอย่างเดิม original หมดแม้กระทั่งหนังที่เบาะเนี่ยก็เป็นยังเป็นหนังเดิมนะครับเป็นหนังแท้นะเห็นไหมกดแล้วมันจะยับ นะครับ หนังแต่มันก็มีริ้วรอยบ้างนะก็คือมีลอกบ้างตามการใช้งานของตัวหนังแท้นะ texture ของหนังแท้เขาจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับก็ไม่อยากพูดใหม่นะมันเดิมๆอยู่แล้วผมว่า ให้มันมีริ้วรอยบ้างมันก็ดูมันดูขลังนะเหมือนพระพระนี่บางทีมันอาจจะต้องมีรอยริ้วรอยตามปีอายุของเขามากไม่งั้นมันมันดูใหม่เกินไปมันก็ดูไม่เก่า <laughs> มันก็ดูไม่เก่านะครับโอเคก็สนใจนะติดต่อสอบถามได้นะครับสำหรับรถที่ร้านก็ยังมีให้เลือกซื้ออยู่อีกมากมายหลายคันนะครับ บี เอ็ม อาร์ ไนน์ ที นี่ยังอยู่ที่ถอดเบาะออกนี่ไม่ใช่อะไรนะชาร์จแบตเตอรี่ ก็ดูแลกันนะครับรถก็อยู่ที่ร้านก็พยายามจะชาร์จแบตเตอรี่ให้ได้ทุกคันเพราะว่ารถจอดข้างในบางทีไม่ได้สตาร์ทเนาะเบิร์กแมนหกห้าศูนย์แสนกว่าบาทเท่านั้นเองมีสองคันนะครับสีเทากับสีน้ำเงินหรือสีม่วงดีวันนี้ถ่ายในคลิปเนี่ยเป็นสีน้ำเงิน พอเจอแสงไฟหน่อยกลายเป็นสีม่วงรถเป็นสองสี นะครับ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับคันนี้ก็ ยังอยู่นะครับไม่แพงแสนต้นๆมาฝั่งนี้ก็เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู หกห้าศูนย์ จี ที Forza เอ็ม เอฟ หนึ่งศูนย์ ตัวเกียร์ไฟฟ้า บี เอ็ม หกห้าศูนย์ อ่า บี เอ็ม บี เอ็ม ดับเบิลยู ซี หกร้อย Sport ก็ยังอยู่ บี เอ็ม ซี สี่ร้อย เอ็กซ์ มีสองคันนะครับแล้วก็ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ คันนี้ของแต่งเทพๆเลยนะ Öhlins แล้วก็ Brembo ทั้งคันเลยนะครับโอเคก็ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามกันแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ